ขณะนี้พ่อลูกก็ได้เจอกัน นัสลี่นี่หน้าบานเนี่ย เจอพ่อ น้องนัทหน้าบานเลยหนูอะ ยิ้ม อยู่สวีเดนหน้าบานอยู่เมืองไทยหน้ายังกระตูด ฮะ ใช่ไหม
Va? Va?
เจอพ่อหน้าบานไม่ใช่หรอกกลับมาสวีเดน เอ๊ะป้าปา อักตันฟุตตันนี่บอก
Jag får sticka. Jag får inte din väska.
เอโมทักทาย
Mer än tre pack.
หน่อย อยากกลับมาสวีเดนแล้วอยากอยู่ไทยแลนด์
Jag vet inte.
ฮะ
Jag vet inte.
พูดหน่อยเร็ว
Det är jobbigt, Nathalie.
เร็วพูดหน่อย
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้
Där uppe.
แล้วแม่เอาเครื่องบินกลับไปเมืองไทยต่อนะ ทำไมอะ
Au.
ทำไมอะ Hur känns det att träffa pappa?
Jag vet inte.
Vadå vet inte?
Konstigt.
Konstigt. På vilket sätt konstigt?
Jag fryser.
Ska du visa pappa väskan nu?
Öppna väskan så hjälper ingenting.
Nathalie, hur känns det att vara i Sverige?
Kallt.
ฮะ ฮัลโหลยืนตรงโลกหลัง โอ้โห ใช้เลย ใช้ของพี่อู๋เลย
Ja.
พ่อลูกก็ได้เจอกัน หน้ายังกระตูดเลยทั้งคู่เลยทั้งนี้นัตาลี ยิ้ม หน้าบานเห็นพ่อมาสวีเดนยิ้มหอยหลอด อยู่ไทยแลนด์หน้ายังกระตูด สนุกไหมไปไทยแลนด์กับแม่
Stänger i den.
ฮะ เนี่ยโมใช้เสื้อเลย ตอนนี้อากาศ เย็นนิดหน่อย เย็นนิดหน่อยใช่ไหมลูก
Jag har så här mycket
เย็นนิดหน่อย เนี่ยโมน่าจะได้พูดอะไรไหมเกี่ยวกับเมืองไทย
Det är varmt.
ฮะ ร้อน
Ja, nu är det kallt här.
อยากอยู่ไทยแลนด์หรืออยากอยู่สวีเดน
Jag vet inte. Oh, oh.
ฮะ
Här.
แม่ถามหน่อยอยู่ไทยแลนด์หรือสวีเดน
Här.
บอกก่อน
Här.
ที่ไหน
Ta det.
มานี่หน้าบาเลยหอยหลอดจุ๊บที่ คุณพ่อลูก กำลังแพ็คของ คุณสามีกำลังแพ็คของ สามี สามี คนรับใช้ <laughs> คอฟเฟอร์ <laughs> Det var ingenting det där. ฮะ อากาศตอนนี้โคตรน่าเบื่อเลยพี่น้อง ดูสิ หนาว ที่นี่ตอนเช้าหนาว
Hoppa in då, Filip.
So,
Jag tänkte det vet.
รถสมีเฮโดโยกที่ไทยแลนด์เนอะ <laughs> ไม่รอเลย
Alla,
นัสลีดีใจหน้าบานเลยครับพี่น้อง
alla fusk, alla kontroller,
อากาศกำลังดี
allting.
Ja,
นางชอบ
Vad är för hela? Säg go nu!
เนี่ยโม
Eh, V är framåt.
Ja.
อาการดีขึ้น
Mm, fast bakåt använder jag inte så mycket.
หลังจากคลื่นไส้ กินชูกัสเยอะไปหน่อย
C och och A och S och
น้องกินชูกัสเยอะใช่ป่ะลูก
Ja, och ducka, det är så här. Det, det finns kanaler så finns det en knapp där. Ja, det är den.
หน้าบานถึง สวีเดนแล้วหน้าบาน
Det är någon C någonting, ja. Och sen skjuta, det är där. Och sen animera den.
Vad är det här och det här? Vilken knapp är det?
อืมน้องนัทหน้าบานนะยายหลอนน่ะไทยแลนด์หน้าอย่างกระตู
Man ser mig inte. Jag inte längre.
Jag kommer slå dig! <laughs>
ฟิลิปอาการดีขึ้นยัง
Nej.
กินชูกัสเยอะไปหน่อยสิ
Ja.
ใช่ไหมใช่ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว อากาศข้างนอกหนาวหนาวสมี
Är det fem över pappa?
ฮะ
Pappa? Pappa, är det fem över sju? Okej.
โดนด่าเลย มันไม่ให้ไก่มันไม่ขาย สองคนหน้าเองกระตูดหนึ่ง สอง
Mamma min hjärna på mig.
Nej.